สวัสดีครับ ที่เราเห็นอยู่นี้เป็น ดีเลย์คุณภาพสูงนะครับสำหรับงานเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งจะถูกต่อเข้ากับระบบไฟฟ้านะครับ ที่เห็นอยู่นี่ มีไฟนะจ๊ะ ต่อบอร์ดลอยนะครับ เรามาดูกันว่า คำว่ามีไฟนะจ๊ะนี่คือมีไฟจริงๆ ดูปุ่มนะครับ อันนี้ขึ้น โอเค อันนี้ลงนะครับ มอเตอร์ทำงานปกตินะครับ แต่ความทนทานไม่ปกตินะครับ เพราะจะรับน้ำหนักได้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็น ตัวที่เอาไว้รองรับโหลด ของ กระแสไฟฟ้านะครับ ในส่วนของตรงนี้ นะครับ เพราะงั้น มันจะทำให้ ในส่วนของการทำงาน มีความทนทานขึ้น ทนทานจนถึงขนาดที่แบบว่า ผมเคยนำมันไปใช้กับระบบไฮดรอลิกนะครับ ซึ่งระบบไฮดรอลิกนี่ก็คือ รับน้ำหนักถึง 2 ตัน 2 ตันจริงๆครับ เพราะว่าไปยกรถห้องน้ำนะครับ และแถมยังมีน้ำอยู่ในรถด้วย คำว่ารถห้องน้ำนี่คือรถบัสทั้งคันนะครับ ซึ่งมี เท้าช้างที่เป็นตัวเท้าพยุงอะครับ คือช่างก็เคยทำงานผ่านงานมาหลายรูปแบบนะครับ ในส่วนของตัวพยุงเนี่ย ก็คือจะไว้พยุงรถเพื่อให้รถ มีความเท่ากันนะครับ ในเรื่องของระดับนะครับ แล้วคุณลองคิดดูสภาพ มันรับน้ำหนักขนาดนั้นได้ เพราะฉะนั้น งานของคุณนะครับ ซึ่งรับน้ำหนักเต็มที่ 200 กิโล มันจะไม่มีทางพังเด็ดขาด นะครับ แล้วก็ถ้าหนักเกินไปนะครับ มันจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติซะด้วย นี่เป็นความชาญฉลาดของมันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ ผมมั่นใจว่า คุณจะไม่มีปัญหาอีกถ้า ได้ใช้ บริการของเรา ช่างเสกจากร้าน kmicrotech ขอบคุณครับ